สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะสำหรับเพจนี้เพจ นานาพันไม้ by นิตยาก็เจอกับพี่นิตยาอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อเช้าเราอยู่ที่บ้านนะคะ เราอยู่ที่บอนสีที่บ้านวันนี้มาอยู่ที่ร้านนะคะร้าน พี่นิตยาก็อยู่ที่ตลาดด่านเกวียนนะคะตลาดต้นไม้ฟ้าใส ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัด นครราชสีมานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็จะมี หลายๆท่านมาเดินที่ตลาดต้นไม้ นะคะที่ตลาด ต้นไม้ฟ้าใส นะคะที่เห็นตรงนี้ นะคะก็จะมี ไม้ประดับไม้มงคล อ่าก็จะมีน้องๆขายกันอยู่ที่หน้าร้านนะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณเมตตาปรุงศิลป์นะคะสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมและ ที่มาชมย้อนหลังด้วยวันนี้มาถ่ายภาพบรรยากาศที่ร้าน นะคะให้ เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยนะคะ สวัสดีคุณอ้อมค่ะสวัสดีค่ะ ก็ที่เห็นอยู่นี้ จะเป็นอโกนิมา อ่าไม้ประดับอโกนิมา เยอะอยู่พอสมควรนะคะก็ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่จะมาที่ตลาดไม่เฉพาะที่ร้านพี่นิตยานะคะก็จะมีร้านค้าอีกเยอะมากๆนะคะที่นี่ก็จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคลไม้ตกแต่งสวน อ่าก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ เดี๋ยวพี่นี่ขอกลับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ อ่า อ่าอย่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอโกนิมา รุ่น หกนิ้วถ้าหกนิ้วตรงนี้ แสงเงินแสงทอง หรือรวยล้นฟ้า ก็ที่นี่หน้าร้านเราจำหน่ายกันอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะที่นี่คือห้าสิบบาท ไซส์นี้ ออนไลน์ไม่สะดวกในการจัดส่งนะคะก็ยินดีต้อนรับที่หน้าร้านเลยนะคะแสงเงินแสงทอง หรือรวยล้นฟ้า เป็นไม้พื้นๆแต่มีความสวยงามนะคะอันนี้ เชิญที่ตลาดต้นไม้ ฟ้าใสนะคะด่านเกวียนอยู่ที่ด่านเกวียน ห้าสิบบาทที่นี่ที่หน้าร้านห้าสิบบาทจำหน่ายกันอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ สวัสดีค่ะคุณจองนะคะ ก็มาดูด้านนี้กันบ้าง เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ตัวนี้เพชรน้ำหนึ่ง อ่าอันนี้รวยทรัพย์นะคะ บางตัวที่พี่นิดยังไม่ได้ทำในชื่อคลิปก็จะบอกกันตรงนี้เลยนะคะ รวยทรัพย์เพชรน้ำหนึ่งราคาเดียวกันนะคะที่นี่ คือห้าสิบบาทเงินเงินเงิน เงินเงินเงินนะคะจำหน่ายกันที่นี่คือห้าสิบบาทนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ส่งออนไลน์นะคะเพื่อนๆเชิญยินดีต้อนรับที่หน้าร้านเลยนะคะ อ่า อ่า ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าห้าสิบบาทหกนิ้วทุกกระถางเลยนะคะ อันนี้คือเศรษฐีรับเงิน เศรษฐีรับเงินที่นี่ก็ห้าสิบบาทนะคะ แสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้านะคะ หลักเงิน อันนี้หลักเงิน มาใหม่ เขาจะมีความพริ้ว นะคะใบเล็กๆมีความน่ารักนะคะหลักเงิน ใบเรียวแหลมจะไม่ใหญ่เหมือนพวกแสงเงินแสงทองนะคะตัวนี้คือ ต้นหลักเงินก็ห้าสิบบาทนะคะ อัญมณีแดงอันนี้ก็อัญมณีแดง ตัวนี้ตัวนี้ก็มาใหม่นะคะอันนี้เป็นพวกลูกผสมนะคะ ประกายเพชร ประกายเพชรนะคะอันนี้ใบเรียว พื้นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองอมีเขียวประปรายตัวนี้ก็คือประกายเพชรนะคะสวัสดีค่ะคุณจุรีรัตน์นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ อ่าอันนี้เป็นลูกผสม มาใหม่เรียกว่า กวักทองคำ กวักทองคำนะคะอันนี้เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ อ่าราคาที่นี่ ราคาที่นี่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อยู่ในกระถาง ยี่สิบนิ้วใหญ่มากๆนะคะ อ่าใหญ่มากๆตัวนี้ก้านสีชมพู ก้านสีชมพู อ่านะคะตัวนี้ก้านสีชมพูอ่าใบใหญ่ ใบตัวนี้อ่าคล้ายกับบัลลังก์เศรษฐี นะคะคล้ายกับบัลลังก์เศรษฐีแต่บัลลังก์เศรษฐีตัวเขียวเขาจะเยอะกว่านี้นะคะปื้นเขียวๆเขาจะใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นกวักทองคำเป็นลูกผสมนะคะในแต่ละที่แต่ละร้านอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน อ่าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเรื่องชื่อนะคะไม้มีความสวยงามมีความเป็นมงคลก็ซื้อสะสมไว้ สวัสดีค่ะคุณนิชกมลนะคะต้นไม้สวยๆทุกต้นค่ะ ต้นไม้ส่วนใหญ่บางครั้งเรารับมานะคะ รับมาเพื่อจำหน่ายที่หน้าร้าน ก็น้องสาว น้องสาวสองคนนะคะก็เป็นคนไปวิ่งไม้ มาจำหน่ายให้คุณลูกค้านะคะ ส่วนตัวที่พี่นิดเอาไปเก็บไปเลี้ยงเองที่บ้านอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อไม้ ตัวไหนที่ ทรุดโทรมพี่นิดก็จะเอาไปดูแลที่บ้านอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งเราทำไม่ทันนะคะ เราต้องไปรับต้นไม้ มาจำหน่ายนะคะก็มีที่ไปรับก็จะเป็น ที่ ตลาดบางใหญ่นะคะแถวบางบัวทองนะคะตัวนี้เราก็ไปรับมาจากที่โน่นเลยนะคะเสร็จแล้วก็มาจำหน่ายที่หน้าร้านนะคะตรงนี้ อ่าก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ เศรษฐีเรียกเงิน อันนี้เศรษฐีเรียกเงินเป็นไม้กระถางใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทที่นี่นะคะแปดร้อยห้าสิบบาท ส่วนตรงนี้อัญมณีแดง ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท อ่าก็จะมีแก้วสารพัดนึก เงินไหลมาแก้วลายไทยนะคะ เดหลีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเดหลี กวักทรัพย์ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะอันนี้คือต้นไม้ ฟอกอากาศที่ อยู่ในบ้านเรือนได้นะคะอันนี้สามารถอยู่ในห้องนอนได้สำหรับเดหลีตัวนี้เวลาเขาออกดอก ดอกเขาจะกวักเหมือนนางกวักนะคะ เนี่ยดอกของเขานะคะ ลักษณะดอกของเขา กวักคล้ายๆกับนางกวักเลยอันนี้ กวักเงิน โชคลาภนะคะสำหรับเดหลีต้นนี้และยังเป็นต้นไม้ ฟอกอากาศได้อีกด้วยนะคะตั้งในห้องนอนได้นะคะตัวนี้ก็ สามารถอยู่ในห้องนอนอากาศเย็นๆนะคะ อย่าไปให้โดนแดดนะคะตัวนี้ก็คือชอบอยู่ร่มๆเรียกว่าเดหลีนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้คือออมทอง อันนี้คือออมทองนะคะ ดู กระดูกใบของออมทองนะคะออมทองจะมีกระดูกใบสีชมพู เห็นชัดเจนนะคะอันนี้ถ้าเป็นออมเงินก็จะเป็นสีเงิน ส่วนตัวนี้เป็นออมทองนะคะเพื่อนๆ ของเพื่อนๆมันมีสามแบบนะคะออมทรัพย์ ถ้าออมทรัพย์ก็จะออกเขียวกว่านี้ ออมทรัพย์ออมเงินออมทองอยู่ในตระกูลเงินไหลมานะคะ ตัวนี้เป็นออมทอง อ่าส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นเศรษฐี เศรษฐีรับเงิน นะคะ อันนี้คือเศรษฐี รับเงิน อ่า อ่าอันนี้เป็นเอ่อออมชมพู ตัวนี้คือออมชมพูเนี่ยก็คือต้นไม้ในตระกูล เงินไหลมานั่นแหละค่ะ ออมชมพูตอนนี้ราคาก็กระถางนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทที่ร้านนะคะ ที่ร้านจำหน่ายอยู่ก็ประมาณสองร้อย ห้าสิบบาทน้องๆจำหน่ายในราคานี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นกุมารแดง กุมารแดงนะคะ ไซส์นี้ ราคาไม่ได้ติด กุมารแดงเรียกทรัพย์หรือกุมารแดงนั่นแหละค่ะ อ่า ไม้จิ๋วๆนะคะอันนี้คือยูโฟเบียนะคะ ยูโฟเบียก็เป็นไม้ที่ สามารถ ดูดซับความชื้นความชื้น ที่จะก่อให้เกิดเชื้อรานะคะอันนี้ถ้าต้นใหญ่ๆ ก็สามารถนำไปตั้งในบ้านได้ นะคะเรียกว่ายูโฟเบีย หรือพญาไร้ใบจริงๆยูโฟเบียเขามีหลายแบบด้วยกันนะคะ ยูโฟเบีย อันนี้พญาไร้ใบส่วนตัวนี้ อันนี้คือยูโฟเบีย อ่ามันจะมีเขากวางอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือในตระกูล ยูโฟเบียนั่นแหละค่ะอย่างตัวนี้ตัวนี้พญาไร้ใบนะคะ ไร้ใบตัวนี้ก็จะ อ่าเขาจะเนียนเรียบนะคะ ลักษณะของเขาส่วนตัวนี้เขาจะขรุขระนะคะ ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ สองอันนี้คือไม่ใช่ตัวเดียวกันถ้าถ้าตัวนี้คือพญาไร้ใบ อันนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะคะยูโฟเบียมีหลายแบบ นะคะ ตัวนี้พลูทอง ราชินีทองตระกูลพลูด่าง ราคาตัวนี้ยี่สิบห้าบาท ขายถูกมากนะคะน้องสาวยี่สิบห้าบาท ราชินีทองตัวนี้ อ่าก็ ประมาณนี้ ทีนี้ตรงนี้กระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรก็ถ้าเป็นเอ่อ ตรงนี้สามสิบห้าบาท อันนี้คือมะพร้าวทะเลทราย สามสิบห้าบาทนะคะ อ่าเก๋งจีนอันนี้นะคะ เก๋งจีนดอกสวย ตัวนี้ดอกเขาสีเอ่อสีเหลืองนะคะส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อ ลิ้นมังกรแคะมังกรแคะมังกรทอง อ่าเนี่ยราคาก็จะติดเอาไว้เลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อยุ่งยากเลยตัวนี้ก็คือมาถ้าถูกใจก็รับได้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นลิ้นมังกรมังกรแคะนะคะอันนี้ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศนั่นแหละค่ะไม้ฟอกอากาศมีหลายกลุ่มหลายชนิดนะคะตระกูลลิ้นมังกรตระกูลอโกนิมา อ่าก็จะตระกูลเดหลีฟิโลเดนดรอนก็จะแยกออกไปนะคะส่วนตัวนี้ ต้นดูดเงิน คัตซูล่า นะคะต้นนี้ต้นคัสซูล่าต้นดูดเงิน ต้นไม้สวรรค์ อ่าตรงนี้ ขายถูกมากๆนะคะ ก็น้องสาวติดเอาไว้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เชิญทุกท่านนะคะตัวนั้น ค่ะอันนี้เหรอคะ อันนี้ถังทองนะคะคุณลูกค้าถามเท่าไหร่ตัวถังทองตัวนี้ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอยู่ในกระถางสามนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้ อันนี้เป็น ลิ้นมังกรแคระ นะคะมังกรบอนเซลตัวนี้ ก็ ตัดปักไว้หลายกิ่งด้วยกันนะคะปักเอาไว้ ตอนช่วงที่ปัก ยังไม่มีลูกแบบนี้นะคะอันนี้เขา ผ่านไปประมาณสัก ห้าสิบวัน เขาจะแตกหน่อออกมานะคะตัวนี้ก็คือเราสามารถนำไปแยก นะคะ เนี่ยนำไปแยกขยายพันธุ์ได้ ตัวนี้เป็นไม้ในตระกูล ลิ้นมังกรอ่าก็มี คุณลูกค้านะคะ เยอะวันนี้วันอาทิตย์นะคะเป็นวันหยุด คุณลูกค้าก็จะอ่า มาอุดหนุนกันเยอะนะคะ อ่าก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาที่ร้าน นิตยานะคะคนเยอะเลยนะคะวันนี้ เยอะทุกจุดเลยนะคะ ก็ในส่วนของอโกนิมานะคะ อ่าแก้วสารพัดนึก อันนั้นห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า อ่าห้าสิบบาท ส่วนตัวนี้ อ่าสวยมากๆสาวน้อยปะแป้งนะคะอันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ อ่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ ราคาราคาอ่าที่นี่ที่หน้าร้านราคาไม่สูงนะคะ สาวน้อยปะแป้งตัวนี้ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนั้นก็ อันนี้อัญมณีแดงนะคะเหมือนกันค่ะอันนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าหนิงร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม อ่าร้อยห้าสิบ นะคะร้อยห้าสิบบาท อ่า เยอะมากๆนะคะต้นไม้เพื่อนๆเอ่อใครที่อยากจะเข้ามานะคะก็ได้ครบจบตรงนี้ อ่ามีทุกอย่างนะคะไม้ดอกไม้ประดับ ถ้าไม้แดดเราจะอยู่ด้านหน้านะคะ วันนี้ให้ชมนะคะวันนี้ให้ชมเนี่ย ถ้าเป็นไม้จัดสวน ไม้ที่กลางแจ้งจะต้องมาวางไว้ ด้านนอกด้านหน้าแบบนี้นะคะอย่างตรงนี้อ่า ก็ประมาณนี้ หูเสือด่าง นะคะคุณ จันทนาสวัสดีค่ะ ก็จะมีตรงนี้ อ่าอันนี้คือแดดแดดได้ไม้ตรงนี้ก็คืออยู่ แดดแดดกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆนะคะแดดได้ แพรทองนะคะตัวนี้เราจะเรียกว่าแพรทอง ริบบิ้นชาลีนะคะตัวนี้ริบบิ้นชาลีนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ถ้าไม้แดดไม้แดดต้องอยู่แดดอยู่กลางแจ้งไปไว้ในร่มจะไม่สวยนะคะไม้ในร่ม เราก็ต้องวางไว้ที่ในร่มนะคะ เดหลี อำนาจเจริญ อันนี้คืออำนาจเจริญนะคะ คุณเพนจันใช่ไหมคะมีง้าวกวนอูไหมคะ กวนอูเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูตรงบอนนะคะว่าจะ มีไหมแต่จะมีตัว บับเบอร์ อันนี้อำนาจเจริญนะคะ ไปค่ะไปดูตรงบอนที่น้องเอามาลงเมื่อวานนะคะ บอนสี อ่า ยินดีที่ร้านเลยนะคะที่ร้านนิตยาอยู่โคราชนะคะ ก็จะมีตัวนี้บอนสีเนาะ มีตัวนี้ค่ะ มีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะแล้วก็บับเบอร์ตอนนี้นะคะ บับเบอร์กับสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ อันนี้ ราคา ง้าวกวนอูยังไม่มีนะคะตัวนี้ยังไม่มายังไม่มีมีอยู่สองชนิดนี้ นะคะราคาก็หนิงราคาเท่าไหร่นะ สิต้นใหญ่ค่ะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะคะสี่ร้อยห้าสิบ อ่า ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ สองชนิดนี้นะคะ ส่วนอโกนิมาไซส์ ไซส์ใหญ่ อ่าไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้มาบอกราคากันแบบคร่าวๆนะคะที่ทางร้านจำหน่ายนะคะส่วนที่อื่นร้านอื่นอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะราคา อยู่ที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าของเราราคาประมาณนี้ อ่าไซส์ แปดนิ้วนี้นะคะ จำหน่ายหน้าร้านกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าคุณลูกค้ามาเลือก ที่ร้านนะคะมาอ่าที่ร้านนิตยาที่โคราชนะคะตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเพราะว่าออนไลน์เราไม่สะดวกในการจัดส่งนะคะมาที่นี่ ตัวนี้อุดมทรัพย์นะคะ อุดมทรัพย์ มีอุดมทรัพย์อุดมเงิน นะคะอันนี้จะราคาสูงนิดนึงอุดมทรัพย์ตัวนี้จะอยู่ที่ไซส์เล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่า ประมาณนี้มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีใบกลมไซส์กลางหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อ่าออมทอง ออมทองเท่าไหร่คะหนิง ออมทองตัวนี้ สองร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ อ่า คุณลูกค้า สองร้อยห้าสิบเนาะ ออมทองสวยๆ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ อ่ากอแน่น กอแน่นใบสวย สองร้อยห้าสิบบาท ออมทองค่ะ อ่า ราคาประมาณนี้ อ่า เอาละค่ะ วันนี้ ก็มีหลายจุดเหมือนกัน ตรงโน้นยังไม่ได้ไปดูนะคะ อ่า ตรงโน้นยังไม่ได้ไปดู ก็จะมีประมาณนี้ ไม้ ไม้จิ๋ว อ๋อ ไม้จิ๋ว อ่า พาเพื่อนๆไปดูไม้จิ๋วนะคะ พลูงาช้าง พลูงาช้าง ตรงนี้ สามสิบห้าบาท อ่า สามสิบห้าบาท ราคาเบาๆนะคะ ตรงนี้ราคามิตรภาพ อ่า สามสิบห้าบาท พลูงาช้าง ใครสนใจก็ อ่า แวะมาดูมาชมนะคะ เปปเปอร์โรเมียโน้น
เปปเปอโรเมีย
เปปเปอร์โรเมีย สามสิบห้านะคะ
อันฤาษีจะเป็นไม้ต้นค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพรม
จะสูงขึ้นกว่า
ตรงนี้อันนี้ยี่สิบห้านะคะ ยังยี่สิบห้าบาทอยู่นะคะ ไม้บางตัวเราก็ยัง ราคาไม่ขึ้นนะคะ ราคาเหมือนเดิมก็มี ออมชมพูสองร้อยห้าสิบนะคะ ตรงนั้น สามร้อยห้าสิบใช่ไหม อ่ะอันนี้มาดูไม้จิ๋วกันนะคะ ตรงนี้ไม้จิ๋วจิ๋ว เล็บคุด ตัวนี้ เราจะเรียกเล็บคุด หยิบทองนะคะ เล็กๆ แคะแคะ เศรษฐีนำโชคคือตัวนี้ อ่าได้รู้ชื่อไปด้วยนะคะ วันนี้ อันนี้คือเศรษฐี นำโชค ไม้ตรงนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะ ไม้จิ๋วยี่สิบห้าบาท อ่าและ pepper อันนี้คือ pepper pepper หยก pepper หยกยี่สิบห้าบาท อ่าแสงเงินแสงทองไซส์เล็กนะคะ วันนั้นเอ่อพี่นิดบอกไปสามสิบห้า น้องสาว อ่าให้ขายยี่สิบห้าบาทนะคะอันนั้นวันนั้นบอกผิดเนาะยี่สิบห้าบาทนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหนูนา คุณแสงอรุณนะคะยี่สิบห้า มาเลยนะคะ ตรงโน้นเป็นกุหลาบหินด่างนะคะ เศรษฐีนำโชคค่ะ
อ๋อใบมันด่างแบบนี้เหรอ
อ่าตัวนั้นคือเศรษฐีนำโชคใบด่าง ยี่สิบห้าบาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่า อันนั้นก็ บันไดเศรษฐีตรงโน้นนะคะ อ่า บันไดเศรษฐี บันไดสวรรค์ กุหลาบ กุหลาบด่างนะคะ อันนั้นกุหลาบหินใบด่างสวยนะคะ ค่ะ ยี่สิบห้าเหมือนกันนะคะ อ่า ก็เยอะอยู่นะคะ วันนี้ ต้นไม้ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ขอเชิญที่ตลาดต้นไม้ฟ้าใส โคราชนะคะ อโกนิมา ให้ดู สวัสดีค่ะคุณชนาพรอยากได้ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยไกล อยู่ไกลทำยังไงดีเนาะช่วงนี้ก็ ไม่มีคนจัดจัดการเรื่องแพ็คนะคะก็ต้องรออีกสักระยะเนาะ บางท่านที่สั่งเราลูกค้าเก่าๆก็บางท่านยังไม่ได้ส่งเลยอะค่ะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง อ่า วันนี้ให้ชมทุกมุมเลยนะคะ ชมทุกมุมเลยท่านที่มาชมย้อนหลังนะคะก็ สวัสดีตัวนี้เป็น มะพร้าว เรามาทำเป็นบอนไซนะคะ มะพร้าวเรานำมาแกะเปลือกออกเสร็จแล้วมาขัด มาขัดทำเป็นบอนไซนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม รับชมนะคะนานาพันไม้ by นิตยาทั้งสองช่องทางนะคะทั้ง YouTube และ แฟนเพจนะคะก็ ขอขอบคุณ คุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะที่เกื้อหนุนร้านนิตยาก็ ท่านที่มาชมย้อนหลังก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะใครที่สนใจก็ เชิญที่ตลาดต้นไม้ฟ้าใสนะคะอยู่ด่านเกวียนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สามน้ำหวาน น้ำหวานอยู่